วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง แซนวิชเจนเนอร์เรชั่น ไม่ใช่แซนด์วิชนี้นะคะ อันนี้ก็น่ากินไป แซนด์วิชที่มามีกำลังจะพูดถึงคืออันนี้ค่ะ คือบทบาทหน้าที่คือผู้เสียสละอย่างแท้จริง เพราะต้องดูทั้งลูกที่กำลังโตและพ่อแม่ที่แก่ชรา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณภาพจากพี่เจฟนะคะ เป็นภาพที่สื่อความหมายและเข้าใจง่ายมากๆ เลยอดไม่ได้ที่จะหยิบมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ เพราะเป็นปัญหาที่หลายครอบครัวเนี่ยเจอแล้ว เจออยู่ เจอต่อ ถ้าไม่มีใครตัดวงจรนี้ ก็จะวนลูปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดละค่ะ และนี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาค่ะ หารายได้ได้เท่านี้ แต่ค่าใช้จ่ายเท่านู้น พูดง่ายๆก็คือ หาได้ไม่ทันใช้นั่นเอง และปัญหาใหญ่ก็คือ ถ้าผู้หารายได้เป็นอะไรไปก่อนล่ะ อันนี้น่าคิดนะคะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอืมมันก็เป็นปัญหาจริงๆนั่นแหละ แต่ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ม๊ามี๊มีวิธีแนะนำค่ะ นั่นคือการผลักภาระนี้ให้กับบริษัทประกันแน่เนียนขายประกันอีกแล้วก็ต้องยอมรับว่าใช่ค่ะ เพราะประกันเป็นเครื่องมือเดียวที่แบกรับหน้าที่แทนคุณ มันจะมีเครื่องมืออะไรบนโลกใบนี้ ให้ได้แบบนี้บ้างล่ะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ม๊ามี๊มีประกันค่ะ นึกถึงประกันนึกถึงม๊ามี๊